โอเคครับวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการปั่นทัวร์ กันแบบว่าต้องใช้เวลาการปั่นหน่อยนะ คือสำหรับปั่นทัวร์นาเมนต์ ในเกม FreeFire นะครับก็ ใช้เวลา มันก็ต้องใช้เวลาแหละคุณเอา มาปั่นตอนนอนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เออ ผมพูดเข้าใจเปล่าก็ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แอปที่มันต้องมีแอปที่ต้องมีนะครับก็แอป ออโต้คลิก นะครับ แอปนี้เลย ให้คุณไปโหลดจาก ใน Play Store นะครับ เอาไอ้เหี้ย โอเค เข้าที่ Play Store แล้วพิมพ์ว่า Auto Click นะครับนี่ แอปนี้นะผม Auto Click นะครับให้ทำการเปิด ทุยให้ทำการโหลด โหลดมาแล้วกดเปิดเลย นะครับ ตอนแรกนะครับให้มันมันขึ้นอย่างนี้นะให้กดเริ่มต้นนะครับผม กดอนุมัตินะครับแล้วกดตกลงอย่างนี้นะครับผม แล้วกดย้อนกลับนะครับ แล้วให้เราเลือกไปที่โหมดหลายเป้าหมายนะครับ กดไปแล้วผมนี่นะฮะโอเคครับหลังจากนั้นแล้วก็ เข้าไปที่ Free Fire แล้วผม วิธีนี้เอาไว้ใช้สำหรับตอนนอนนะครับผม เอาไว้ปั่นทัวร์นะครับ ตอนนอนนะฮะ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับถ้าเราถ้าเราเจอ เอ่อ ตีแบบว่า มาปั่นทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ย เราก็ตีไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยเสียเวลามากเท่าไหร่นะฮะถ้าเราเจอตี้ที่มัน เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ โอเคนะผม โอเคเดี๋ยวผมขอเบาเสียงเกมก่อน นะครับ ก็ ไม่ต้องอะไรมากครับผมกด กดบวกตรงนี้ครับผมกดกดบวกนะฮะ เอาไหนวะ อันนี้ครับ เอา ขอลบออกก่อน นี่นะครับ เรากดบวกมาหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้เป้าหมาย หมายเลขหนึ่งนะครับให้เลื่อนมาตรง เป้าหมายตรงเนี้ยเป้าหมาย ที่มันเพิ่มมานะครับให้เลื่อนมาตรงกดเริ่มเกมนะครับผมแล้วก็ กด ปุ่ม ปุ่มนี้นะปุ่มสามเหลี่ยมนะครับกดเลยครับ กดเลยครับผม เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี้หมดทั่วไปเอ้า ไอ้ซ่า หมดทั่วไป เก็ตแม่ ผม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 ลืมกดโหมด สี่ วี สี่ ครับผมโอเคนะครับผมก็ ผมได้ทำการออกมาจากโหมดทั่วไปแล้วนะครับ ตัวเทียบให้เราเลือกไปที่โหมดอ่า สี่สี่นะครับ สี่สี่อ่า เกาะสวรรค์ครับ สี่สี่ทั่วไปเลยครับผม แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมใส่ ชุดแบบนี้นะครับ มันดูวินเทจดีครับ โอเค พอเราเลือกโหมด สี่สี่ ธรรมดาแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้เลย โอเคนะครับผมรอเข้าเกมนะฮะ ครับมันก็เนี่ยเห็นเห็นตรงหมายเป้าหมายเลขหนึ่งว่ามันก็จะทำการกดรัวๆอะไรแบบนี้นะครับผม เราสามารถปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ ผมจะมาทำให้ดูนะครับผม มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม ถ้าเราเจอตี้ที่ปั่นทัวร์ก็ดีไปหน่อยนะครับผม นะครับเราเจอตี้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต้องรอหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ฝั่งนู้นมาปั่นทัวร์นาเมนต์นะครับ โอเคครับเราก็ถือว่าดีไปนะครับผม เกมขอทำการ เร่ง คลิปนะครับผม
I pull up like.
โอเคนะครับผมเมื่อกี้โปรแกรมอัดมันหลุดนะครับ แล้วก็โปรแกรม ออโต้คลิก มันหลุดด้วยนะครับ ก็ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ชนะนะครับ ง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็ เนี่ยครับเราพอเราตั้งตั้งปุ่มตรงกับเริ่มเกมนะ ส่วนเรื่องออกหน้าล็อบบี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ตรงกับปุ่มเริ่มเกมเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เอาใช้กันได้นะครับ โอเคนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ ลองไปทำดูนะครับ เอาเฮ้ย โอเคครับแล้วก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครชอบนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะกันนะครับ บ๊ายบายครับ
Going for buggers. I bought a chopper. I got a big drum to hold a hundred and go.